เมื่อเทียมโคที่แอกแล้ว ขึ้นไปนั่งบนแอก พราหมณ์ลูบหลังโคนันทิวิศาลและพูดว่า ลากไปเถิดพ่อมหาจำเริญ ฉุดไปเถิดพ่อมหาจำเริญ พระโพธิสัตว์ได้ยินคำไพเราะเช่นนั้น ก็ออกแรงลากเกวียนร้อยเล่มให้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างง่ายดาย ด้วยพลังมหาศาล ลากไปจนกระทั่งเกวียนเล่มสุดท้าย มาถึงตำแหน่งที่เกวียนเล่มแรกจอดตอนเริ่มต้น ท่านเศรษฐีแพ้พนันจึงจ่ายทรัพย์ 2,000 ให้แก่พราหมณ์ แม้ผู้คนที่ไปดูการแสดงพลังของโค ก็ให้รางวัลแก่โคจำนวนมาก โคก็มอบให้แก่พราหมณ์ พราหมณ์เลยได้ทรัพย์คราวนั้นไม่น้อย ครั้นตรัสเล่าเรื่องจบแล้ว พระบรมศาสดาตรัสว่า บุคคลพึงกล่าวแต่คำที่ไพเราะเท่านั้น ไม่พึงกล่าวคำที่ไม่ไพเราะในการไหนๆ เมื่อพราหมณ์กล่าวคำไพเราะ โคนันทิวิศาลก็ลากเอาเกวียนที่หนักไปได้ ทำให้พราหมณ์ผู้นั้นได้ทรัพย์ด้วย ทั้งตนเองก็ปลื้มใจ เพราะการช่วยเหลือนั้นด้วย แล้วทรงสรุปว่า พราหมณ์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ โคนันทิวิศาลก็คือพระองค์เอง ดังนี้ สาระจากชาดก คำพูดแม้เป็นเพียงลมที่เปล่งออกจากปากน้อยๆของผู้พูด แต่มีพลังอำนาจมากมายมหาศาล ทั้งพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ และพลังในการทำลาย คือทำให้คนพูดได้ดิบได้ดี มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ ทำให้ผู้คนสยบแทบเท้า และปลุกใจให้ฮึกเหิม จนถึงมอบกายถวายชีวิตให้ก็ได้ ทำให้ผู้พูดล่มจมเสียหายไม่น่าเชื่อ ทำให้ผู้คนหนีห่างไม่อยากเข้าใกล้อีกต่อไปก็ได้ คำพูดประเภทไพเราะดูดื่มใจ ประเภทสร้างสรรค์สมานสามัคคี เป็นคำพูดที่มีพลังอำนาจในการดึงดูด ในการสร้างสรรค์ส่วนเดียว ส่วนคำพูดประเภทโกหก มดเท็จ ชนิดปั้นน้ำเป็นตัว คำหยาบคายไม่สบายหู คำเสียดสีให้เจ็บใจ ล้วนเป็นคำพูดที่มีพลังอำนาจในการผลักไส ในการทำลายส่วนเดียว แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่เจตนาเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วย หากแม้คำพูดจะไพเราะเพราะพริ้ง แต่เคลือบแฝงด้วยเจตนาที่ไม่ดี เช่นคำพูดหวานล้อมยกยอให้หลงเชื่อตายใจ ย่อมจะร้ายแรงกว่าคำพูดที่ไม่ไพเราะ ประเภทด่าว่าหยาบคาย แต่เป็นคำพูดที่พูดด้วยเจตนาที่ดี หวังให้ได้สติกลับเนื้อกลับตัว หรือหวังให้เข็ดหลาบ ไม่กล้าทำเรื่องเสียหาย หรือทำผิดพลาดต่อไปเป็นสำคัญ ก็ต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีว่าคำพูดประเภทไหน เหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาล คำพูดประเภทไหน เหมือนยาขม ก่อนที่จะเชื่อลมปากนั้น แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม